สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้เราอยู่ที่โคราชนะครับซึ่งเรามาดูเรื่องของแปลงมันพันธุ์ดีกับท่านเติมศักดิ์บุญชื่นซึ่งท่านเป็นประธานสภาเกษตรกร จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ได้ทำการวิจัยพันธุ์มันสำปะหลังที่ทนต่อโรคมันใบด่างณปัจจุบันแล้วก็ได้ผลผลิตเขาบอกว่าได้ผลผลิตหลักสิบตันต่อไร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวไปถามท่านกันนะครับกำลังทำสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่
ก็จะถอนให้ดูว่ามันอายุประมาณสักหกเดือนนิดๆเนี่ย
อืม
ดูว่าผลผลิตมันจะได้ตามที่คาดไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันที่ไปที่มายังไงแปลงมันแปลงเนี่ยทำไมเราต้องทำพันธุ์ใหม่แล้วมันมีสาเหตุอะไร
คือสาเหตุแรกเนี่ยเกษตรกรปลูกมันมาหลายสิบปีมาก
ครับ
แต่ค่าเฉลี่ยต่อไร่ทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ตัน
ต่อไร่
ต่อไร่ สามจุดห้า ตัน
อืม
โดยค่าเฉลี่ยเนี่ย เราจะมีแนวทางทำให้ผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นอย่างไร
อืม
ที่มาที่ไปก็คือการตอบโจทย์ของสายพันธุ์ตอบสนองต่อพื้นที่นั้นๆว่าสายพันธุ์ไหนที่เหมาะสม
ครับ อืม
เราจะมาดูว่า หนึ่ง น้ำหนักต่อไร่เป็นอย่างไรสอง
ครับ
สีสันของแป้ง
อืม
ดีไหม
ครับ
สาม เปอร์เซ็นต์แป้งที่ออกมา
ครับ
อ่ามันตอบสนองทุกฤดูกาล
อืม
นั่นได้หรือไม่
ครับ
สี่เงื่อนไขของอายุในการเก็บเกี่ยว
อืม
มันจะเป็นปัจจัยทั้งหมดในเรื่องของสายพันธุ์ที่ตอบสนองต่อพื้นที่นั้นๆ
แล้วตัวนี้ก็คือสำเร็จมาแล้ว
ในระดับหนึ่งที่น่าพอใจ
ระดับหนึ่ง มันโดดเด่นตัวไหนตัวเนี้ย
คือคือโดดเด่นตัวไหนยิวต่อไร่เนี่ยสูงขึ้นแน่นอน
ประมาณ
เอ่อ ถ้าค่าเฉลี่ยไม่มีระบบน้ำเนี่ยเราไม่ต่ำกว่าหกตัน
หกตัน
ถูก
ไอ้ปลูกเหมือนภาคอีสานบ้านผมนี่นะ
ภาคอีสานบ้านคุณนี่แหละปลูกระยะหกตัน
หกตัน โอ้โห
นะ
ระยะเท่าไหร่ครับ
ระยะปลูกเนี่ยเมตรคูณเมตร
เมตรคูณเมตร
ไร่หนึ่งพันหกร้อยต้น
กิ่งเนี่ยพันหกร้อยกิ่งเนี่ยได้หกตัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่ามันจะได้ตามตามนั้นจริงไหม
ผลผลิตสูงแล้ว
ผลผลิตสูงแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งสูง
ครับ
แล้วในเรื่องของสี
เปอร์เซ็นต์แป้งนี่กี่เปอร์เซ็นต์
เอ่อเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยในในฤดูฝนที่ยังมีฝนอยู่
ครับ
นะฮะก็อยู่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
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 แต่ถ้าฤดูไม่มีฝน
นะฮะ ในในฤดูแล้งเนี่ยที่ใบมันเริ่มทิ้งแบบลักษณะ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะฮะทิ้งเยอะกว่านี้หน่อย
ครับ
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะฮะ
นะครับ
อันนี้มันมันเนี่ยเราปลูกช่วงหลังเดือนมิถุนามา
มิถุนา
มิถุนา
ตอนนี้เดือนตุลาเนาะ
ช่วงนี้ก็ประมาณประมาณหก หกเดือนห้าเดือนหกเดือน
หกเดือน หกเดือนหกเดือน
นะฮะมันยังไม่เต็มที่
หก
เอ่อเรากะว่าจะวางระบบน้ำให้ให้มันผ่านแล้งดูว่ามันจะเป็นยังไง
จะจะดันไปกี่เดือนครับ
เอ่อผมว่าจะดันสักสิบสี่เดือน
สิบสี่เดือน
ใช่กะว่าปลูกอ่า สองปี
อืม
นะฮะ ปลูกสามปีได้ได้ผลผลิตสองขอบ
ยังไง
คือคืออายุสิบสี่เดือน
อ๋อ ก็คือ
ลองดูว่าอาทิ
ขอบละสิบสี่เดือนโอ้ปลูกนานเลยนะ
ถูก ก็ปลูกงานแต่จะเปรียบเทียบยิวแล้วก็เปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์แป้ง
อืม จะได้เท่าไหร่เนี่ยถ้าถ้าถ้าตัวนี้นี่
อันนี้ยังยังไม่แน่นอนแปลงนี้คือการทดลองว่าถ้าเราปลูกขนาดนั้นเนี่ยเกษตรกรลงทุนสามปีสองครั้ง
ครับ ครับ ครับ
กับผลผลิตที่ออกมาเป็นรายปีมันจะเป็นยังไง
เพราะส่วนมากบ้านผมก็ปลูกแค่หนีฝนน่ะ
ก็
เออเก้าเดือนหกเดือน
ก็ก็อันนั้นมันจะมีปัญหาในในเรื่องของโรครากเน่า
ครับ ครับ
อ่าอันนี้พื้นที่นี้ไม่มี
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรเนี่ยที่ที่เขามีพื้นที่เหลือเฟือแล้วอะไรแล้วเนี่ย ในในการตอบสนองผลผลิตต่อไร่กับเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยเราก็ต้องทดลองทุกมิติ
ครับ
แต่อันเนี้ยมันผ่านแล้วในในเรื่องของหนึ่งขอบต่อปีเนี่ยมันตอบโจทย์ว่าไม่ต่ำกว่าหกตันแน่นอน
อืม ก็คือเคยทำแล้วเหมือนทางอีสานทำ
ใช่
หนึ่งปีปลูกขอบหนึ่งเนี่ย
ใช่
ได้หกตัน
ใช่
แต่ตัวนี้ทนโรคไหมครับ
เอ่อเรื่องทนโรคนะ
เอาตัวนี้ก่อน
มันมันมันมีวิกฤตในเรื่องของอ่าสองสามปีที่ผ่านมาเรื่องของการระบาดของโรคไวรัสใบด่าง
ครับ ใช่ใช่
อ่าการระบาดของโรคไวรัสใบด่างเนี่ย เราเราเปรียบว่าไอ้แมงหวี่ขาวที่เป็นพาหะของโรคเนี่ยมันนำโรคเข้ามา
อืม
พอนำโรคเข้ามาเนี่ยเราก็มาดูว่าชุด มันแต่ละสายพันธุ์ไม่ว่าของกรมวิชาการของอ่าสถานีวิจัยห้วยบง
อืม
หรือของมูลนิธิมันสำปะหลัง เรามาเปรียบเทียบดูแต่ละสายพันธุ์เนี่ย มันมีความต้านทานของโรคนั้นต่างกันอย่างไร
ครับ
สรุปแล้วไอ้พันธุ์เนี้ยนะฮะที่เราจะขอจดทะเบียนพันธุ์ใหม่เนี่ย
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้จดใช่ไหม
ยังยังกำลังกำลังขึ้นทะเบียนกำลังขอจดขึ้นทะเบียนพันธุ์ใหม่
อ่า มีมีชื่อในใจไหม
เอ่อยังยังไม่มีฮะแต่แต่แต่เราจะ
โอ้ปีไว้ก่อน
เอ่อเหมือนกับว่าคนที่มาผสมพันธุ์ให้เราครั้งแรก
อืม
ที่เรามาสอนเราเนี่ย
ครับ
ชื่อท่านบุญเลิศ
ครับ
ก็จะอาจจะตั้งเป็นบุญเลิศหนึ่ง
บุญเลิศหนึ่ง
ใช่
<laughs> อันนี้อันนี้สมมุติไว้ก่อน
ใช่สมมุติไว้ก่อน
<laughs> นะครับ
อ่าตอนนี้ตอนนี้ไอเนี้ยค่อนข้างที่จะทนโรคหมายความว่า
ทนเนาะ ครับ
เอ่อพันธุ์ใบด่างเนี่ยในพื้นที่นี้มีการระบาดของไวรัสใบด่างจังหวัดนครราชสีมาเป็นเมืองหลวงของมันสำปะหลัง แต่เป็นโซนพื้นที่สีแดงทั้งหมดคือการระบาด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ระบาดเต็มพื้นที่
เต็มพื้นที่
แต่แป้งนี่ผมไม่เห็นเลย
เอ่อมีบ้าง
หนึ่งไร่นี่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
ผมว่าไม่เกินสัก สองเปอร์เซ็นต์ เอาเต็มที่เลย
สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
หนึ่งไร่เนี่ยนะ
ใช่
เพราะปกติคือระบาดปุ๊บมันจะไปทั้งแปลงเลย
เป็นทั้งแปลง
แต่ไอเนี่ยผมไม่เห็นจริงๆนะผมไม่ได้อวยนะดูดิ นะครับไม่มีจริงๆนะนะครับเนี่ยอันนี้แสดงว่าทนโรค
นะฮะ แต่แต่ตรงนี้มันก็เนื่องจากผ่านฝนมาเนี่ยไอ้มันสำปะหลังทุกสายพันธุ์เนี่ย
ครับ อ่า
มันก็จะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของใบจุดจากเชื้อราพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใบจุด ครับผมอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ซึ่ง เป็นเรื่องปกติแต่ชุดใบใหม่มาเนี่ยถ้ามีน้ำมีอะไรเนี่ย
ครับ
มันก็จะสะสมอาหารปรุงอาหารสะสมในระบบรากทำให้เกิดหัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
อ่านี่นี่คือ step ขั้นต่อมาว่าถ้าเราจะปลูกนานขึ้น นะฮะอย่างเช่นมันขาดตลาดช่วงเดือนกรกฎาคม
ครับ
ถ้าเราหนีไปเก็บที่สิบสี่เดือนเดือนกรกฎาคม
อืม อืม
ราคามันสูงขึ้น
ราคามันจะดีกว่าแล้วผลผลิตก็เยอะกว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็ได้เยอะกว่า
ถูก ถูก ใช่
ลงทุนก็น้อยกว่า
ถูกครับ
อ๋อนะครับ
เนี่ยเนี่ยนี่เป็นที่มาของของเราจะวิจัยต่อ
ครับ
ครับ
แล้วเคยได้เยอะสูงสุดในหนึ่งไร่เนี่ย ได้กี่ตัน
เอ่อจะหาว่าคุยเนาะ แปลงนี้ท่านอาจจะเห็นมีระบบน้ำที่เราจะวางเนี่ยให้มันผ่านแล้งเนาะเพราะว่าจะทดลอง
<laughs> ใช่ใช่เนี่ยเนี่ย นี่น้ำหยดครับ
นะฮะ อันเนี้ยน้ำยังไม่เดินเลย
ครับ
คือเราปลูกเป็นแถวเนี่ยไม่มีการชักร่องด้วยนะแปลงเนี้ย
อืมเนี่ยปลูกพื้นเรียบไปเลย
ปลูกพื้นเรียบเลย
ครับ
นะฮะปลูกพื้นเรียบเลยเนี่ยเพิ่งวางสายเนี่ยจะให้น้ำผ่านแล้งก็คือ
ครับ
จะเริ่มให้ตั้งแต่ปลายเดือน ปลายเดือนตุลา
อืม
เป็นต้นไปเนี่ยคาดว่าจะเก็บเกี่ยวกรกฎาเนี่ยมันมันมันจะให้ผลผลิตขนาดไหนอย่างไร
กรกฎา นี่ดิน
แต่ตอนนี้เราทดสอบมาแล้วว่าไอ้แปลงที่เราปลูกประมาณสักห้าไร่เนี่ย
ครับ
มันได้ผลผลิตไปประมาณหกสิบตัน
หกสิบตัน
ถูกครับ
ห้าไร่
ห้าไร่หกสิบตัน
ไร่ละสิบสองตัน
ก็อันนี้จะราคาคุยหรือเปล่าก็มามาทดสอบกันกับกับที่ท่านประธานกันเนี่ยกำลังจะท่านประธานต่ายกำลังจะขุดเนี่ยฮะ
เออ เออ
ว่าว่าว่าเป็นไง
โอ้ไร่ละสิบสองตันนี่น้ำหยดไหมครับ
อันนี้ยังไม่มีระบบน้ำนะเราเพิ่งวางเราเพิ่งจะวางระบบน้ำ
โอ้ โห ใส่ปุ๋ยเยอะไหมเขาก็จะโอ้ก็ก็ใช่สิบสองตัน
เออ แปลงแปลงแปลงนี้หาว่าบาปเนาะผมไม่มีเวลาเนี่ย
ใส่ปุ๋ยเยอะ อืม
ขนาดดูดูหญ้าสิ
ครับ
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยสักครั้ง
อ่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเพราะว่าอันนี้ทำให้เห็นจริง นะเดี๋ยวผมจะขุดลองดูอันนี้ขออนุญาตขุดอันนี้อายุหกเดือน
หกเดือน
หกเดือนนะครับมาดูว่าหัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ใส่ปุ๋ยหรือยัง
ยัง
ยังนะครับ
โอ้ขึ้นเปล่าไม่รู้เนี่ย
เออ
มันตึงเหลือเกิน ขนาดเอามีดขุดนะมันขุดง่ายๆเหมือนดินขุดง่ายๆนะ
มันขุดง่ายจริงนะครับนี่นี่มันขุดง่ายมันขุด
อืม
แต่ว่ามันมันมันดึงไม่ขึ้นไง
มันดึงไม่ขึ้น
อืม ต้องถากก่อนนี่มีแต่หัวนี่ นี่นี่หัวเต็มเลยนี่ นี่ โอ้ หัวใหญ่นะครับ โอ้มันออกเต็มเลยนี่
ก็มันออกทุกทิศทุกทางนะ
มันมาหมดเลย ลองดูอีก
เอาลองดูใหม่ลองดูใหม่อ่ะ
หนึ่งสองโอ้โห ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น นะครับ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นจริงๆ
ไม่ขึ้น
แต่แต่ขุดมาตอนนั้นน่ะสี่เดือนเนาะ
สี่เดือนนี่
หัวยาวประมาณศอกหนึ่งเดี๋ยวผมตามดูสักหัว ดูซิว่ามันจะ ไปถึงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชมทาง คลิปเนี่ยจะหาว่าเราเราเมคนะให้ให้ท่านประธาน
อืม
ต่ายลองลองขุดดูที่ว่า เออสิ่งที่เราเราพูดเนี่ยมันจริงไหม
อืม นี่มีแต่หัวมันนั่น เอาสักหัว นี่ครับหกเดือน ผมว่าไม่ต้องใช้คนดึงแล้วแหละ ต้องใช้รถ หัวนี่นี่ นี่หนึ่งหัว หนึ่งหัว หัวที่สาม ทำไมมันไม่ขึ้นฮะ <laughs> นู่น นู่น
นี่ยังยังไม่หมดนะ
นี่นี่เหลือ
ประธานต่ายตรงนู้นนะมันยังอยู่เยอะ เนี่ยทางนี้ยังอยู่เยอะ
เหลือ เหลือทางนี้อยู่นะ
ยังเหลือยังเหลือ
มันเหลืออยู่นะ นี่มันไม่ขึ้นเพราะพวกนี้เลยครับ นี่ โอ้ยยังไปได้อีกนี่นี่ยังเหลืออยู่เยอะ นี่ โอ้มันมีหัวแทงลงไปครับ นี่ โอ้นี่หัวแทงดิน นะครับ
มันขาดเง่า
นี่มันขาดไปครึ่งหนึ่ง
ขาดข้างข้างหนึ่ง
มันข้างนี้น่าจะมาทางนี้นะครับ
ใช่ใช่
อืม
งัดงัดแบบงัดแบบอันนั้นอ่ะ ให้ขึ้นทีละหัว โอ้โหไม่ได้เลยมันยาวเหลือเกิน เอานี้กี่หัวเดี๋ยวลองดู
หัวละโล
ถ้าถึงอายุนี่ผมว่าหัวละโลอันนี้สามสี่ห้าหกเจ็ด ที่ได้มาก่อนเจ็ด
อันนี้ก็ อันนี้นะมันมีสามสี่ห้าหัวอะไรตรงนี้นะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ลงมาตรงนี้เยอะ
ครับ
เฉลี่ยกอหนึ่งเนี่ยผมว่าสิบหัว
สิบขึ้นครับนี่ นี่หัวนึง
นี่นี่ยังขาดนะเง่าเง่ายังขาดอยู่
นี่
อ่าแปด
เก้านี่หัวหนึ่ง อันนี้หัวมันแทงลง อ่ะเก้านี่
นี่นี่สิบ
สิบนี่ หัวนี่นี่สิบผมว่ามีอีกนี่นี่นี่มีอีกหัวหนึ่งทางนี้นี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดหัว
เอาเอาหัวละโลพอ
เอาหัวละโลพอก็
ถ้าหัวละโลนี่ไร่หนึ่งปลูกเม็ดคุณเม็ดพันหกร้อยต้นสิบหกตัน
ครับ <laughs> โดยความเป็นไปได้นะครับแต่ว่ามันเป็นไปได้แหละนะครับเพราะว่าเนี่ย
เป็น เอาเอาเอาแค่สิบตันก็หรูแล้ว
เอาแค่สิบตันก็หรูแล้วนะครับ
เออ
คือมันเยอะจริงๆแล้วดูต้องหักดูแป้งด้วยเนาะ หักดูแป้งนะ
ช่วงนี้
ครับ
โอ้ดูแข็งมาก
อืม
เชื้อแป้งอันเนี้ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่
อือหือ
ณอายุที่ที่หกเดือน
หกเดือน
ครับ
ประมาณจากประสบการณ์
ใช่อันเนี้ยยี่สิบสี่
ไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่นะครับ อันนี้นี่ครับ แปลงมันพันธุ์ดี นะครับก็จะจดทะเบียนตอนไหนครับท่าน
ก็ตอนนี้ไปยื่นกับกรมวิชาการเกษตรเนาะ
อืม
ว่าให้ทดสอบว่าสายพันธุ์เนี้ยตรงกับสายพันธุ์ไหนที่เขามีแล้วหรือยัง
ครับ
ถ้าไม่มีเนี่ยเราต้องมาดูว่าคู่ผสมของเขาคืออะไร
อืม
อันนี้ได้จากการเพาะเมล็ด
ครับ
นะฮะเมล็ดในแปลงซึ่งซึ่งแม่มันเนี่ยน่าอยู่ในตระกูลระยองนะฮะพ่อมันจะเป็นตระกูลเหมือนคล้ายๆห้วยบง
อืม ครับ
นะฮะก็ผลผลิตต่อไร่ก็โอเคสีสัน ไปออกสีชมพูเนื้อแป้งก็ออกขาว
ชมพูแดงๆครับ
ขาวเหลืองไม่ถึงกับเหลืองมาก
อืม
นะเปอร์เซ็นต์แป้งสูงเนี่ยเนี้ยเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมแป้งมันเนี่ยเขาชอบลักษณะสีอย่างเงี้ยฮะ
เดี๋ยวสมาชิกก็จะถามว่า จะจดตอนไหนจะซื้อตอนไหน
เออตอนนี้ยื่นไปแล้วครับเพียงแต่รอทดสอบว่าไอสายพันธุ์เนี้ยไปตรงกับสายพันธุ์ไหนในประเทศไทยที่มีหรือไม่อย่างไร
ครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากได้สายพันธุ์รออีกนิดนึง
ใช่ครับ
ให้ขึ้นทะเบียนก่อนนะครับให้ขึ้นทะเบียนก่อนเนี่ย
นะ
นะครับนี่หัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือ
อันนี้ก็ยังยังไม่ใหญ่ก็หัวประมาณสัก
ยังไม่ใหญ่
เจ็ดแปดขีด
อืมโอ้ผมว่าก็ใหญ่แล้วนะ
นะฮะ ถ้าถ้าถ้าพูดถึงเนี่ยถ้าครบขวบเนี่ยผมว่าโลนึงไม่ขาด
อืม
แน่นอน
ครับต่อหัว
อ่าเนี่ยเท่าเท่ากับข้อมือผมแล้วเนี่ย
ศอกหนึ่ง <laughs> นะครับส่วนใครอยากได้นะครับสายพันธุ์เนาะเดี๋ยวอันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมมาอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้เลยมาช่วงตอนเก็บเกี่ยว
เก็บเกี่ยวเดือนนี้ตุลา
อาจจะเก็บเกี่ยว แปลงหนึ่งอาจจะเก็บเกี่ยวช่วงอายุหนึ่งขวบ
ครับ
นะฮะแต่อีกแปลงหนึ่งจะเก็บเกี่ยวช่วงอายุสิบสี่เดือนเพื่อเพื่อจะได้ทดสอบให้มันสุด
มาอีกเดือนไหนครับเดือนนี้ตุลา
กรกฎา
กรกฎานะครับเดี๋ยวฝากติดตามนะครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านเติมศักดิ์มากนะครับขอบคุณครับ
ครับครับครับผม
แล้วถ้าใครอยากมาดูเนี่ยติดต่อช่องทางไหนจะ
ติดต่อสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดนครราชสีมานะฮะเบอร์ติดต่อได้ก็ศูนย์ สี่ สี่ สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สอง สองนะครับ
โทรมาได้นะครับที่โคราชนะครับ
โทรมาได้ฮะ ใช่
มาดูนี่แปลงนี้นี่แปดสิบไร่นะครับผมดูแล้วผมว้าวเลยนะครับเพราะว่าแปดสิบไร่เนี่ยติดโรคไม่เกินสี่ไร่
เออไม่ถึงหรอกครับ
อืม
เพราะว่าไอ้ตรงที่เราใส่ต้นที่เป็นโรคลงไปเนี่ยอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
สามเปอร์เซ็นต์สาม
แปดสามยี่สิบสี่
อย่า
สองจุดสี่ไร่
สองจุดสี่ ไร่
ไม่ระบาดเลย
เออมันอยู่ยังไงก็อยู่งั้นนะฮะ
อ่าไม่เชื่อมาดูนะครับสำหรับ